คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
พระคาถาเอาตัวรอด ป้องกันตัว สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผู้เล่ารวบรวมคาถาจากบรรพครูในอดีตที่เชื่อว่าใช้เอาตัวรอดและป้องกันตัวได้ดี แต่ละคาถาอย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาและตั้งนะโมสามจบกันด้วยนะครับ พระคาถาจังงัง อะวาคะ พะโสปิติอิ ท่านว่าให้สวด5จบ เชื่อกันว่าจะส่งเสริมบารมี ท่านว่าหากผู้ใดเรียนคาถานี้ขึ้น จะปลุกเสกพระคาถานี้ใส่บุคคลผู้ใด บุคคลผู้นั้นก็จะนิ่งงัน เกิดอาการลังเล หรือทำอะไรไม่ถูก ตัดสินใจไม่ได้ บุคคลผู้นั้นก็จะไม่สามารถทำร้าย หรือทำอะไรเราได้ อีกในหนึ่งท่านว่าบทพระคาถานี้ สามารถสวดเสริมโชคให้บังเกิดความโชคดีมีชัย เชื่อว่าจะบังเกิดชัยชนะในทุกๆที่ และทุกๆสถานการณ์ บทคาถานี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการเอาตัวรอดนะครับ หากมีผู้ใดมาคิดจะทำร้ายเรา ท่านว่าควรท่องไว้ให้ติดปาก ถึงเวลาคับขันแล้วจะได้มีโอกาสเอาตัวรอดได้ พระคาถาสะกดคน สะสิมิระ ท่านว่าให้ตั้งจิตอธิษฐาน สวด5จบ สะกดบุคคลผู้นั้นที่กำลังจะทำร้ายเรา หรือคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเรา เชื่อว่าจะบังเกิดการเปลี่ยนใจ หรือเกิดการลังเล ทำอะไรไม่ถูก ตัดสินใจไม่ได้ ถือเป็นการป้องกันตัวอย่างหนึ่ง คาถาสะกดศัตรู อหังโจราภูริสาโท ท่านว่าให้ตั้งจิตอธิษฐาน สะกดศัตรู สะกดคู่อริให้เกิดความงุนงงลังเล สวดคาถานี้5จบ เชื่อว่าคู่อริผู้ที่คิดร้ายกับเราจะไม่สามารถทำอันตรายเราได้ คาถาข่มศัตรู ตะโตโพธิสัตโต ราชสิงโหวะมหิทธิโก อะระหัง ตมัตถังปกาเสนโต ราชสิงโต สัทธาอาหะ นะโมพุทธายะ นะมามิสุขตังชินัง ท่านว่าคาถานี้ เหมาะมากที่ต้อง เผชิญกับศัตรู หรือบังเอิญไปเจอกับคู่อริโดยไม่ตั้งใจ เชื่อว่าจะบังเกิดให้ศัตรูคู่อริบังเกิดความเกรงกลัว รู้สึกหวาดเกรงเราว่างั้นเถอะนะ ท่านให้ท่องสามจบ แล้วกระทืบเท้าดังๆก่อนออกจากบ้าน ก็คล้ายๆกับว่า ก่อนออกจากบ้านแล้วก็ท่องแล้วก็ทำไว้ก่อน เผื่อว่าจะไปเจอศัตรูคู่อริ ในเบื้องหน้าเราก็ไม่ทราบว่า จะไปบังเอิญเจอกันไหม อย่างน้อยเราก็ข่มเอาไว้ก่อน คาถามหาจังงัง นะหิจังงัง นะบังตัง นะบังจิตตัง นะโมหิจังงัง โมบังตัง โมบังจิตตังโม พุทหิจังงัง พุทธบังตัง พุทธบังจิตตังพุทธ ทาหิจังงัง ทาบังตัง ทาบังจิตตังทา ยะหิจังงัง ยะบังตัง ยะบังจิตตังยะ ท่านว่าคาถานี้เป็นมหาจังงังอย่างดี อย่างประเสริฐ ศัตรูมิอาจทำร้ายเราได้ แม้แค่ขยับตัวอ้าปาก หรือจะก้าวเดินยกเท้าไปไหนก็ทำไม่ได้ เล่ากันว่าบทคาถานี้ตั้งแต่สมัยอยุธยาแตก ได้บริกรรมพาลูกหลานบังตาพวกพม่าข้าศึกหนีออกไปเพื่อเอาตัวรอด ในตำราบอกเอาไว้ว่าในประวัตินี้คือ คาถาบทนี้นี่เคยใช้พาลูกหลานหนี เอาตัวรอดครั้งที่พม่าบุกเข้ามานะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาแตกนู่นเลยนะครับ อันนี้ถูกบันทึกไว้อย่างนั้นนะ คาถานะงวยงงจังงัง นะกำบังโมแผงฤทธิ์พุทธปิดใจทาเปิดให้ยะสูญหายบัดนี้ พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิ อะอาอิอีอุอูเอโอ กะขะคะคะงะ ตำราบอกว่าคาถาบทนี้ใช้เอาตัวรอดเมื่อยามคับขันก็เหมือนกับว่า เราบังเอิญไปอยู่ในวงล้อมของศัตรู หรืออาจจะรู้ว่าศัตรูดักหน้าดักหลังอยู่ จะออกไปทางทิศทางไหนก็ลำบากนะก็เหมือนกับว่า ถูกล้อม นะถูกล้อมลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นว่ายังไม่ถึงตัวเราแต่รู้แน่ละว่าหากเราก้าวพลาดออกไปทางใดทางหนึ่งนี่ อาจจะโดนทำร้ายเอาได้เนี่ยอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับท่านว่าให้ลูดใบไม้แถวนั้นแหละใกล้ๆนั่นแหละอาจจะเป็นใบอะไรก็ได้นะหยิบขึ้นมาท่านว่าใช้ลูดเอานะเราก็ต้องลูดนะอย่าไปดึงอย่าไปเด็ด ใช้ลูดเอากำแล้วก็ลูดขึ้นมาหนึ่งใบ ใช้เทคนิคไหนก็ได้นะแล้วก็ท่องคาถาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ของเรานั่นแหละหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานึกออกนึกได้นั่นแหละนะแล้วก็ ท่องคาถานี้3จบ5จบเชื่อว่าผู้ใดเรียนมนต์คาถานี้ขึ้นจะบังเกิดปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าฝ่ายคู่อริศัตรูนั้นมองหาเราไม่เจอหรืออาจจะเจอแต่เห็นเป็นอย่างอื่นเห็นเป็นบุคคลอื่นเห็นเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ควรแตะต้องไม่ควรไปวุ่นวายอะไรประมาณนั้นเชื่อว่าเป็นคาถาที่ใช้เอาตัวรอดในยามคับขัน คาถาทั้งหมดที่ผู้เล่านำมานั้นรวบรวมมาจากหลายๆแหล่งเชื่อกันว่าเป็นคาถาที่ ใช้เอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน อย่างไรก็ดีก่อนใช้พระบทคาถานั้นควรจะรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาพระคุณพ่อคุณแม่พระคุณครูบาอาจารย์ หากท่านใดสนใจก็ควรเลือกเอาสักบทหนึ่งเพื่อใช้เป็นคาถาป้องกันตัว ของตัวเอง เสมือนเป็นคาถาประจำตัวเพราะบางบทคาถานั้นเข้าได้กับคนบางคนบางธาตุเท่านั้นนะ ก็เสมือนว่าบางคาถานั้นคนบางคนไม่สามารถเรียน ทำให้ขึ้นได้นะแต่คนบางคนนั้น พูดไม่กี่คำ ทำไม่กี่ที ก็บังเกิดปาฏิหาริย์ก็เคยมีมาแล้วอันนี้เราต้องเข้าใจว่าเราเรียนบทไหนขึ้นบ้างอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกันเองเนาะ ยังไงก็ดีเราควรใช้สติวิจารณญาณของตัวเองนั้นให้มากเพื่อความปลอดภัยของตัวเองพบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ